สวัสดีค่ะชาลอตโรสมาสเตอร์สุขใจเสร็จสวัสดิ์นะคะ ขอเรียกสั้นๆว่าพี่อ้วนละกันค่ะ ในวงการเสริมสวยจะรู้จักกันดีในนามของอาจารย์อ้วนนะคะ เพราะว่าพี่อ้วนทำธุรกิจเสริมสวยมานานกว่า 40 ปีแล้วนะคะ วันนี้พี่อ้วนรู้สึกยินดีและดีใจนะคะ ที่ได้รับเกียรติจากทางบริษัท ATOMY ประเทศไทยค่ะ ให้มาเป็นผู้บรรยายในหัวข้อของผลิตภัณฑ์ในงาน Success Academy ออนไลน์ในครั้งนี้ค่ะพี่อ้วนเชื่อว่าทุกๆท่านที่เข้ามาร่วมในงานวันนี้ ก็มีเป้าหมายที่อยากจะประสบความสำเร็จไปนะคะในธุรกิจ ATOMY ด้วยกันใช่ไหมคะ วันนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในภาคไหนจังหวัดใดนะคะ พวกเราสามารถมาเรียนรู้ค่ะ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ข้อมูลต่างๆนะคะ ให้ถูกต้องและถูกวิธีด้วยงานออนไลน์ของเราเนี่ยค่ะ แล้ววันนี้พี่เชื่อว่าก่อนหน้านี้นะคะ ทุกท่านคงได้ยินนะคะ เกี่ยวกับอะไรคะบริษัทนะคะแล้วแผนการตลาดจากพี่ต้อยของเรานะคะ ท่าน DM นะคะศรีวิไลแสงพุทธเป็นไงคะ บริษัทของเรายิ่งใหญ่ไหมคะโอเค ยอดเยี่ยมไหมและที่สำคัญที่สุดนะคะ ทั้งมั่นคงและน่าเชื่อถือ ถ้าทุกคนคิดเหมือนพี่อ้วนนะคะ ช่วยกดหัวใจรัวๆมาให้กำลังใจเลยค่ะ นะคะ โอเค ค่ะ นะคะ ก่อนที่จะไปสู่การแนะนำผลิตภัณฑ์พี่อ้วนขออนุญาตเล็กน้อยในการแนะนำตัวเองให้รู้จักกันนะคะ เพราะวันนี้มีสมาชิกใหม่เข้ามาร่วมงานด้วยนะคะ พี่อ้วนนะคะเป็นทั้งช่างเสริมสวยและอาจารย์เสริมสวยนะคะ มานานกว่า 40 ปีนะคะ ได้มีโอกาสอยู่วงการนะคะ ได้เรียนรู้ได้พัฒนานะคะ ในเรื่องของข้อมูลนะคะ การจัดองค์กรให้เจริญเติบโต พี่อ้วนเจอปัญหาเยอะแยะไปหมดแต่สิ่งหนึ่งที่พี่อ้วนนั้นคือองค์ความรู้พี่เป็นคนที่สนใจแล้วศึกษาค่ะ วันนี้พี่ได้มีโอกาสรู้จักกับ ATOMY โดยอะไรคะท่านสปอนเซอร์ชาวเกาหลีค่ะ ที่ท่านเข้ามาเป็นลูกค้านะคะ ท่านพยายามมาแนะนำเยอะแยะหมดเลย แต่พี่อ้วนพอทราบว่าเป็นสินค้าที่เป็นระบบเครือข่าย แล้วพอทราบราคาก็เลยค่อนข้างจะปิดกั้นเลยค่ะ คือตกกระจายเหมือนกัน เพราะว่ากลัวว่าเราไม่เคยใช้เรากลัวมามากๆเลยพูดกันตรงๆ แต่หลังจากที่เราได้สัมผัสแล้วนะคะ โดยให้พนักงานไปลองเป็นนางแบบก่อน พอเห็นผลเนี่ยนะ พี่อ้วนก็เลยเริ่มเปิดใจก็เอาตัวเองลองใช้ดูบ้างนะคะ แล้วก็พอใช้แล้วผลลัพธ์มันยอมรับค่ะว่าเป็นที่พึงพอใจ สภาพผิวของพี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จุดนี้เองอะค่ะก็เลยทำให้พี่อ้วนเนี่ยเกิดความสนใจค่ะอยากรู้ว่าเอ๊ะทำไมสินค้ามันถึงได้มีคุณภาพอย่างนี้ในราคาแบบนี้ได้ยังไงเพราะเรามีความรู้มานานแล้วในเรื่องของสินค้านะคะก็เลยเอาตัวเองมาเข้าระบบเรียนรู้นะคะแล้วก็ศึกษาไปด้วยจนเป็นที่มาที่ไปว่าวันนี้ในปัญหาของร้านพี่อ้วนเนี่ยนะคะพี่อ้วนแก้ปัญหาได้เยอะมากแต่ปัญหาหลักจริงๆที่พี่อ้วนเจอบ่อยๆมากที่สุดในร้านรู้ไหมคะคืออะไรเป็นปัญหาครอบจักรวาลเลยค่ะคือปัญหาของการที่ผมหลุดร่วงหรือปัญหาของหนังศีรษะนั่นเองไม่ว่าจะเป็นคุณสุภาพบุรุษคุณสุภาพสตรีเนี่ยเราจะเจอกันเยอะมากเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่านี่คือปัญหาครอบจักรวาลจริงๆนะคะส่วนใหญ่จะมีความวิตกกังวลมากคำว่าผมร่วงเนี่ยในศีรษะคนเราเนี่ยค่ะปกติเราจะมีเส้นผมนะคะประมาณ 100,000 เส้นค่ะและถ้าวันหนึ่งเนี่ยผมร่วงไม่เกิน 50 ถึง 100 เส้นถือว่าปกตินะคะแต่ถ้ามากกว่านั้นเราต้องมาเริ่มพิจารณาดูแล้วซึ่งปัจจัยเนี่ยค่ะสำคัญมากพี่ขอดูหน่อยค่ะใครมีปัญหาผมร่วงมากช่วยกด11รัวๆมาเลยค่ะอยากจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะค่ะมาเลยนะคะ เรามาเข้าเลยค่ะปัญหาหรือปัจจัยของผมร่วงเนี่ยมีทั้งสองวิธีนะคะทั้งปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในปัจจัยภายในคืออะไรคะ ง่ายๆเลยค่ะในเรื่องของกรรมพันธุ์ค่ะถ้าครอบครัวไหนมีปัญหานะคะในเรื่องของกรรมพันธุ์เนี่ยยังไงคุณก็หลีกหนีไม่พ้นนะคะมันก็จะต้องนะคะเป็นเรื่องของฮอร์โมนร่างกายเราแล้วยีนด้วยนะคะส่วนเรื่องที่2คือเรื่องของฮอร์โมนที่ผิดปกติร่างกายคนเรานะคะถึงวัยหนึ่งอย่างวัยหนุ่มสาวเนี่ยฮอร์โมนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงถูกไหมคะหรือในคุณสุภาพสตรีที่วัยหมด รอบเดือนนะคะฮอร์โมนก็จะเปลี่ยนแปลงซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการหลุดร่วงของเส้นผมนะคะโดยเฉพาะคุณผู้ชายอย่าเพิ่งเสียใจนะคะคุณผู้ชายส่วนใหญ่จะมีฮอร์โมนแอนโดรเจนไงคะซึ่งจะเป็นส่วนที่ทำให้อายุของเส้นผมเนี่ยสั้นลงแล้วหลุดร่วงได้มากกว่าคุณผู้หญิงนั่นเองค่ะแล้วปัจจัยข้อที่3ที่เราเจอกันแล้วตอนนี้หนักที่สุดคือความเครียดนั่นเองค่ะความเครียดตอนนี้ไม่มีใครกล้าปฏิเสธใช่ไหมคะว่าโอ้โหตั้งแต่ในวิกฤตของโควิดเนี่ยที่ทำให้พวกเราเนี่ยค่ะรู้สึกเลยนะคะว่าอันตรายนะทั้งสุขภาพทั้งชีวิตและความเครียดจากเศรษฐกิจนะคะการที่จะต้องนะคะปากท้องของเราเนี่ยเราก็ยากลำบากมากๆพอเครียดนอนไม่หลับกินไม่ได้เนี่ยค่ะก็ทำให้สารอาหารทั้งหลายนะคะสิ่งต่างๆการหมุนเวียนเลือดไปหล่อเลี้ยงรากผมไม่ไหวเพราะว่าอะไรคะมันพักผ่อนไม่พอนะคะออกกำลังกายก็ไม่ได้อยู่บ้านบางคนก็เริ่มมีอย่างที่บอกค่ะอาการหลายๆอย่างเกิดขึ้นค่ะแล้วปัจจัยภายในไม่พอปัจจัยภายนอกแต่ปัจจัยภายนอกเนี่ยเราสามารถสัมผัสได้ง่ายนะคะอย่างเช่นนะคะเป็นเรื่องปกติเมื่อร้านพี่อ้วนเป็นร้านเสริมสวยทุกคนก็จะมาทำผมนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะให้บริการการย้อมการดัดการกัดการยืดผมการเป่าไดอะไรก็ตามเนี่ยนะคะสิ่งเหล่านี้จะทำให้คาราตินหรือความชุ่มชื้นของเส้นผมถูกทำลายทำให้ผมเปราะบางแล้วทำให้ผมหลุดร่วงได้ง่ายด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งเวลาเราสระผมด้วยน้ำอุ่นบ่อยๆเนี่ยนะคะเกล็ดผมมันถูกเปิดเยอะๆเนี่ยค่ะมันทำให้ผมเราแห้งด้วยนะคะสารบำรุงต่างๆก็จะไม่ได้ฝังอยู่ได้นานนะคะแล้วเรื่องของการหวีผมขนาดผมเปียกเวลาผมเราเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะเกล็ดผมของคนเราจะเปิดหมายถึงเกล็ดผมนะคะมันจะเรียงซ้อนๆกันเนาะเกล็ดผมอยู่ชั้นนอกนะคะเหมือนผิวหนังเราเนี่ยมันจะเรียงซ้อนกันพอเกล็ดผมเปิดด้วยความร้อนนะคะโดนความร้อนกับโดนน้ำเมื่อไหร่ที่โดนน้ำเกล็ดผมเปิดเนี่ยโอกาสผมที่จะพรุนหรือสูญเสียนะคะมีมากมันทำให้ผมเปราะบางนะคะอ่อนแอลงก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการหลุดร่วงได้เช่นเดียวกันค่ะแล้วอีกเรื่องหนึ่งคือทางปัญหาทางอ้อมๆเลยนะคะก็คือเรื่องของการลดน้ำหนักหรือการขาดสารอาหารนะคะหลายคนอยากลดน้ำหนักบางทีสารอาหารไม่ว่าจะเป็นโปรตีนนะคะธาตุเหล็กนะคะหรือวิตามินต่างๆเนี่ยเราไม่สามารถได้สารอาหารครบถ้วนนะคะทำให้ระบบการหมุนเวียนของเลือดเพราะอาหารก็คือการไปแปลงมานะคะเป็นออกซิเจนหรือเป็นเลือดหล่อเลี้ยงร่างกายโดยเฉพาะนะคะบนศีรษะหรือในสมองเรารากผมไม่ได้รับนะคะสารอาหารหรือเลือดเต็มที่ก็จะทำให้ผมหลุดร่วงได้และการทานอาหารรสจัดค่ะไม่ว่าจะเป็นเปรี้ยวจัดจัดเค็มจัดจัดเนี่ยโอ้โหมาเลยค่ะถามหานั่นคืออะไรคะความดันค่ะทำให้หลอดเลือดหดตัวไงคะทำให้การหลอดเลือดหดแล้วออกซิเจนก็ไปหล่อเลี้ยงไม่ได้ไม่เต็มที่ผมก็หลุดร่วงและผู้ที่สูบบุหรี่นะคะก็เป็นสาเหตุหนึ่งด้วยกับการดื่มสุราค่ะนะคะหรือดื่มเหล้าอ่ะเรามารู้จักกันว่าวันนี้เมื่อเรารู้ปัญหาของนะคะของผมร่วงอะไรที่จะมาตอบโจทย์ในวันนี้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะหนังศีรษะและเส้นผมให้แข็งแรงป้องกันการหลุดร่วงวันนี้พี่ว่านอยากจะมาแนะนำค่ะในชุดของ ATOMY Herbal นะคะซึ่งเป็น ATOMY Herbal Shampoo นะคะในชุดนี้เราจะมีทั้งหมด 4 ตัวนะคะคือ ATOMY Herbal Hair Conditioner นะคะ ATOMY Sangmodan Hair Tonic ค่ะและ ATOMY Herbal Body Cleanser นะคะทั้ง 4 ตัวนี้ค่ะ packaging เนี่ยเรามาพัฒนาปรับปรุงให้ packaging เนี่ยใหม่ดูหรูหราทันสมัยสวยงามค่ะแต่ยังคงคุณภาพและส่วนผสมอย่างเดิมนะคะให้สารอาหารอย่างชัดเจนอ่ะจุดเด่นของชุดนี้ของเรานะคะอยากจะบอกว่าอะไรคะหนึ่งเลยคืออุดมด้วยสารสกัดธรรมชาตินานาชนิดเลยค่ะนะคะโดยมีสารประกอบอย่างเช่นซันโมแดนนะคะคือสารสกัดสมุนไพรกว่า 10 ชนิดนะคะตัวหลักๆก็คือตัวรากตังกุยนี่เองนะคะมันจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของออกซิเจนให้กับหนังศีรษะค่ะเติมเต็มสารอาหารให้รากผมนะคะลดการหลุดร่วงค่ะนะคะตัวต่อไปคือโกฐหัวบัวนะคะทำให้เส้นผมของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ แล้วช่วยป้องกันการหลุดร่วงของผมด้วยนะคะ แล้วยังมีอีกหนึ่งตัวนะคะที่พี่อ้วนชอบมากๆเลยคือห่อซิวโอนะคะซึ่งเป็นสมุนไพรจีนดั้งเดิมตั้งแต่สูตรโบราณราชวงศ์ถังค่ะมันทำให้ผมเราดำสลวยป้องกันการงอกของผมขาวก่อนวัยอันควรนั่นเองค่ะและตัวอีกตัวนึงที่พี่อ้วนอยากจะนำเสนอก็คือตัวกะเมงนะคะตัวกะเมงนี่ก็เป็นสมุนไพรที่ให้สารอาหารช่วยลดอาการอักเสบการคันค่ะเมื่อไหร่ที่เราคันเราจะเกาเนี่ยโอกาสผมร่วงก็จะเยอะด้วยนะคะอันนี้คือในนะคะสูตรของแซงโมแดนแล้วในสูตรแซงโมแดนมี10สมุนไพร10 ชนิดใช่ไหมคะ ในสูตรต่อไปนี่คือ HGSC Complex นะคะซึ่งได้จากการผสมผสานสมุนไพรทั้งหมดอีก 16 ชนิดค่ะซึ่งตัวหลักๆเลยเราจะต้องพูดถึงแล้วคนจะรู้จักกันทั่วโลกเลยนะคะนั่นคือคาโมไมล์ค่ะตั้งแต่เด็กๆพี่อ้วนก็เคยใช้เนาะเรารู้กันอยู่คาโมไมล์เนี่ยเป็นที่นิยมแพร่หลายกันนานกว่าเป็นพันๆปีเลยค่ะตั้งแต่ในยุคของอะไรคะอียิปต์โบราณนั่นเองค่ะมันช่วยเรื่องอะไรคะมันช่วยเรื่องการลดการระคายเคืองนะคะการอักเสบนะคะและการแพ้แต่มันมีฤทธิ์พิเศษนะคะที่ต่อต้านเชื้อแบคทีเรียนั่นเองค่ะค่ะต่อไปค่ะก็มีต้นตำแยนะคะต้นตำแยเนี่ยเราเคยได้ยินกันบ่อยๆเหมือนกันเนาะคนไทยรู้จักนะคะมาช่วยรักษาผมร่วงและช่วยกระตุ้นหนังศีรษะค่ะลดอะไรคะการแตกปลายของเส้นผมเราเป็นคาราตินชนิดหนึ่งเรียกคาราตินโปรตีนมันจะไปเติมเต็มคาราตินให้เราไงคะแล้วก็ขิงป่าค่ะต้านพวกเชื้อนะคะแบคทีเรียและลดอาการรังแคสังเกตไหมคะเมื่อไหร่มีรังแคผมก็จะหลุดร่วงได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะมันจะช่วยเร่งการเจริญเติบโตของเส้นผมค่ะขิงป่าเนี่ยตอนนี้โควิดทุกคนก็กินขิงด้วยนะคะให้พลังงานความร้อนทำให้เลือดหมุนเวียนดีขึ้นไงคะค่ะแล้วน้ำมันเม็ดโจโจบาโอ้โหเป็น oil มันเป็น oil ชนิดหนึ่งนะคะโจโจบา oil เนี่ยพี่ก็มาทาผิวนะเคยทาแต่มันช่วยให้ความชุ่มชื้นกับเส้นผมทำให้ผมลื่นนุ่มแล้วก็เงาสลวยค่ะอ่ะหลังจากเรารู้แล้วค่ะว่าเป็นการผสมผสานสมุนไพรทั้งหมด 26 ตัวใน 2 รูปแบบแล้วตอนนี้จุดเด่นของเราอีกนะคะในชุดนี้คือใช้ระบบการทำความสะอาดด้วยฟองแบบผสมมันคืออะไรครับพี่อ้วนเนี่ยเป็นช่างผมมา40 กว่าปีก็เพิ่งมาเคยได้สัมผัสและได้ยินเนี่ยค่ะไม่เคยรู้เลยว่าเฮ้ยฟองมันต้องเป็นแบบนี้ด้วยเหรอมันคือการที่เป็น bubble ค่ะให้ฟองใหญ่ฟองเล็กนะคะมาผสมผสานกันเพื่ออะไรคะเพื่อเติมเต็มให้ชั้นของฟองน่ะมันหนานุ่มนะคะกักเก็บสารอาหารและทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกทุกซอกทุกมุมเพราะอะไรคะเพราะมันเป็นการรวมตัวของอะไรคะของสารลดแรงตึงผิวนะคะที่เข้าไปนะคะช่วยนะคะเพราะสารพวกนี้เนี่ยมันจะมีผลกับชีวิตประจำวันของเรามากสังเกตไหมคะมันจะเป็นส่วนประกอบนะคะอยู่ในผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นผงซักฟอกนะคะแชมพูสบู่ของใช้ทั้งหลายที่ทำให้เกิดฟองแต่เราก็บอกแล้วไงคะว่าเราใช้นะคะในการนะคะการผสมผสานที่ลงตัวกันนี่เองนะคะจึงทำให้ Deep Cleanser เลยค่ะ คือทำความสะอาด เมื่อไหร่หนังศีรษะสะอาด เส้นผมจะแข็งแรงนั่นเองค่ะ มันช่วยได้มากเลยนะคะ ต่อไปในระบบนะคะที่เรามาอีกในขั้นตอนนะคะ ในขั้นตอนตอนนี้สำคัญมากๆ พี่อ้วนได้ความรู้จากการมาอยู่กับ ATOMY นะคะ โดยเฉพาะชุดของเรานะคะ ในชุดของนะคะ ATOMY Herbal นะคะ Hair Set นี่นะคะ จุดเด่นข้อที่ 3 นะคะ เรามีระบบการทำลายนะคะตกตะกอนที่เรียกว่า coactivation นะคะ ซึ่งในชีวิตของพี่อ้วนเป็นช่างผมมาเนี่ย ก็เพิ่งเห็นเทคโนโลยีเนี่ยค่ะ ที่มันช่วยส่งสารอาหารส่งไปยังเส้นผมและหนังศีรษะ แม้ว่าเราจะล้างผมออกแล้วสารอาหารบำรุงยังคงอยู่เคลือบให้กับเส้นผมไงคะนะคะ แล้วจุดเด่นข้อที่ 4 ของเรานั่นคือมีค่าของความเป็นกรดอ่อนๆค่ะ ซึ่งปกติ pH balance เราทราบกันอยู่แล้วนะคะ ในหนังศีรษะของเราอะค่ะ เราจะมีคุณสมบัตินะคะ คือความเป็นกรดอ่อนๆนะคะ แต่ของสำหรับนะคะอะโทมี่ของเราในชุดนี้จะอยู่ระหว่าง 5.1 ถึง 6.1 ซึ่งเป็นนะคะคุณสมบัติที่ดีช่วยทำให้หนังศีรษะของเราสะอาดนะคะ แล้วทำให้เส้นผมของเราเนี่ยไม่อ่อนแอจนเกินไป ป้องกันการชี้และฟุ้งฟูนะคะของเส้นผมเราด้วยนะคะอ่ะหลังจากนั้นแล้วเรามาดูกันนะคะ เราก็ตามไปเลยค่ะ ATOMY นะคะยังต่อด้วย ATOMY Herbal Hair Conditioner นะคะ ซึ่งมีส่วนประกอบของ Hair Care System Complex นะคะ เป็นสารประกอบเชิงซ้อนที่ทำนะคะให้ซิลิโคนและโพลิเมอร์ประจุบวกนะคะ จะป้องกันการเกิดไฟฟ้าสถิตนะคะ ผมไม่ฟุ้งฟู สังเกตไหมคะ ถ้านะคะไฟฟ้าสถิตผมจะพันกันหวีก็ไม่เข้ารูปทรงนะคะ ผมแห้งกระด้างและทำให้ผมของเราเนี่ยเสียได้ง่ายด้วย แต่ถ้าเรานะคะใช้ระบบนี้แม้กระทั่งตอนผมแห้งเราก็ยังดูสลวยอยู่เลยค่ะค่ะ ขั้นตอนตรงนี้นะคะ พี่อ้วนก็อยากจะสาธิตและสอนให้ความรู้ความเข้าใจกับทุก ๆ ท่านนะคะ ด้วยประสบการณ์ของพี่อ้วนนะคะ ก็อยากมาบอกต่อแล้วก็ส่งให้กัน เราจะสระผมนะคะการสระผมที่ดีนะพี่อ้วนแนะนำเลยนะคะ หรือทำความสะอาดเส้นผม เริ่มต้นตั้งแต่การสางผมให้เรียบร้อยนะคะเลี้ยงเส้นผมให้ดีนะคะ เป็นการเตรียมตัวและกระตุ้นรากผมด้วยนะคะ การสระผมเนี่ยเราจะสระผม2ครั้งนะคะ ถ้าในกรณีนะคะผมนะคะ ยาวสั้นหรือผมบ๊อบนะคะ พี่อ้วนจะใช้อย่างนี้ค่ะสระผม2ครั้งไตหลายครั้ง ผมสั้นใช้แชมพู1ปั๊ม ผมบ๊อบใช้แชมพู2ปั๊ม ผมยาวใช้แชมพู3ปั๊มนะคะ แล้วเปิดน้ำอุ่น ครั้งแรกสระเพื่อเอาสิ่งสกปรกสารเคมีสารตกค้างออกค่ะ ด้วยน้ำอุ่น ครั้งที่2นะคะสระครั้งที่2เพื่อเป็นการเตรียมตัวรับค่ะสารอาหารจากการที่เราจะต่อด้วยแชมพูแล้วก็เป็น conditioner นั่นเองนะคะ เราจะสระผมนะคะ แล้วก็ต่อด้วยครีมนวด ครีมนวดนี่เราใช้เวลานะคะใช้น้ำอุ่นก่อน แล้วใช้เวลานะคะประมาณ 2-3 นาทีนะคะ โดยการใส่เวลาใส่นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าไปโปะที่โคนผมนะคะ โปะที่กลางๆจนถึงปลายผมแล้วกดๆนะคะ ด้วยการกดแล้วนวดๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำอุ่นค่ะ ล้างด้วยน้ำอุ่นเพื่อเอา สิ่งต่างๆออกให้เกลี้ยงแล้วก็ปิดด้วยน้ำเย็นเพราะเกล็ดผมเนี่ยเวลาโดนน้ำเย็นเกล็ดผมมันจะปิดโดนน้ำร้อนเกล็ดผมมันจะเปิดเท่านี้นั่นเองค่ะแล้วต่อไปนะคะตัวที่พี่อ้วนอยากจะแนะนำอีกคืออะไรคะ ATOMY นะคะแซงโมเดล Hair Tonic นะคะซึ่งตัวนี้นะคะใครที่มีปัญหาผมร่วงไม่ใช้ไม่ได้เลยนะคะพี่อยากจะบอกว่ามันช่วยเรื่องการหลุดร่วงบำรุงหนังศีรษะและทำให้รากของผมแข็งแรงนะคะและเส้นผมก็จะเส้นใหญ่และหนาขึ้นคนที่มีผมเส้นเล็กๆเนี่ยค่ะถ้าได้ใช้นะคะเพราะอะไรคะเพราะมีส่วนประกอบของแซงโมเดลถึง 30% ค่ะในนี้นะคะจะมีตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าในแซงโมเดลนี้ก็จะมีตัวแพนทีนอลด้วยค่ะแพนทีนอลคืออะไรคะคือตัวที่ปลอบประโลมให้ความชุ่มชื้นและความยืดหยุ่นนะคะให้หนังศีรษะของเราเนี่ยค่ะมีความแข็งแรงแล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปนะคะตัวต่อไปนะคะคือกรดซาลิไซลิกหรือ AHA นั่นเองนะคะตัวนี้จะช่วยขจัดเซลล์ผิวนะคะหรือสิ่งแปลกปลอมหรือสิ่งสกปรกเซลล์ที่หมักหมมและตายแล้วอยู่ในหนังศีรษะเมื่อไหร่ที่มันอุดเข้าไปนี่ยากมากนะคะที่เราจะสามารถบำรุงเข้าไปถึงนะคะมันเหมือนออกซิเจนคนเราไม่ได้หายใจถ้าเราไม่ได้ผลัดเซลล์นะคะนี่ก็เหมือนกันตัวซาลิไซลิกตัวนี้จะช่วยขจัดเชื้อรารังแคแล้วก็เซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดลอกออกไปทำให้หนังศีรษะของเราบริสุทธิ์นะคะสดชื่นนะคะแล้วก็เกลี้ยงเกลาอย่างเต็มที่เลยนะคะตัวท้ายสุดที่พี่ว่านอยากจะแนะนำคือเมนทอลค่ะเมนทอลอยู่ในชุดนี้เนี่ยให้ความรู้สึกสดชื่นแล้วเย็นสบายค่ะพี่ว่านเป็นคนหนึ่งแหละที่ทำงานเยอะพอใช้แล้วจะรู้สึกกับความเย็นและทำให้เราผ่อนคลายไงคะค่ะตรงนี้พี่ว่านเดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีนะคะการใช้ที่ถูกวิธีและได้ผลลัพธ์อย่างต่อเนื่องนะคะเริ่มต้นนะคะก่อนใช้เราจะแบ่งผมนะคะด้านหน้านะคะด้านซ้ายและด้านขวานะคะเราจะแบ่งแนวทั้งหมดคือ5แนวตรงกลางคือแนวที่1นะคะจุดเนี่ย1จุด ห่างกัน2นิ้วนะคะ2จุดแล้วก็3จุดลงมาเรื่อยๆค่ะ4จุด5จุดแล้วก็6จุดแต่ละแถวเนี่ยคือ6จุดเรากดปึ๊กแค่นั้นเองนะคะส่วนแนวที่2นี่คือขมับเห็นไหมคะข้างขวาอย่างเงี้ยค่ะเราใช้หัวขวดนะคะกรีดได้เลยเห็นไหมคะ1จุด2จุด3จุด4จุด5จุด6จุดจะเป็นแนวกรีดออกมาอย่างนี้เลยนะคะทั้งข้างซ้ายและข้างขวาและแนวที่4ก็คือข้างใบหูอย่างนี้ค่ะบนใบหู1จุด2จุด3จุด4จุดและ5จุดนะคะด้านข้างจะได้แค่5จุดนะคะทั้งข้างซ้ายและข้างขวานะคะส่วนข้างบนเนี่ยจะได้6จุดนะคะแนวตรงกลางคือแนวที่1ขมับด้านขวาคือแนวที่2ขมับด้านซ้ายคือแนวที่3ส่วนด้านข้างๆของใบหูนะคะขวามือคือแนวที่4นะคะแล้วแนวที่5ก็คือข้างซ้ายเราจะใช้อย่างนี้ค่ะเราใส่หลังจากเราใส่แล้วนะคะเราก็จะไงคะเราก็คลึงเอาเองเลยค่ะคลึงเองแบบสบายๆนะคะคลึงเพื่อให้อะไรคะให้ตัวนะคะเนี่ยค่ะ hair tonic ของเรานะคะแซงโมเดล hair tonic ซึมซาบเข้าสู่ หนังศีรษะและรากผมค่ะ ช่วยป้องกันการอุดตันด้วยทำให้หนังศีรษะเราแข็งแรงชุ่มชื้นนะคะ ให้เลือดหรือออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงรากผมให้มากขึ้นนะคะ ถ้าเป็นผมปกตินะคะ คุณทั่วๆไปเนี่ยคุณใช้วันละ1ครั้งก็ได้นะคะ เราจะใช้ตอนเช้านะคะ ตื่นมาก็ได้หรือจะใช้ก่อนนอนก็ได้ แต่ถ้าในกรณีที่มีอาการผมหลุดร่วงที่พี่อ้วนบอกว่าเกิน 50-100 เส้นขึ้นไปเนี่ยพี่อ้วนแนะนำว่านะคะแนะนำว่าให้ใช้ทั้งตอนเช้าและตอนเย็นค่ะ ใช้ไปเลยค่ะ เพราะผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะคะ ตัวของเราเนี่ยเราต้องสังเกตตัวเองให้ดีนะคะ ว่าเวลาผมร่วงเนี่ยเราสัมผัสดูได้เราจะรู้ การแก้ปัญหาเนี่ยเราต้องทำด้วยพฤติกรรมหรือวินัยอย่างนะคะ ต่อเนื่องมันจะได้เห็นผลไงคะค่ะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ พี่อ้วนก็อยากจะนำเสนอต่อด้วยนะคะ ตัวต่อไปนะคะ นั่นก็คืออะไรคะ ATOMY Herbal Body Cleanser โอ้โห ตัวนี้เป็นตัวโปรดคุณแม่พี่ก็ 90 กว่าแล้วเนาะได้ใช้ตัวนี้นะคะ อายุคือผิวของแกก็ค่อนข้างจะนั่นนะคะ มีริ้วรอยแห้งก้านนะคะด้วยอายุวัยนะคะ มันเป็นตัวทำความสะอาดร่างกายได้อย่างดีมากๆเลยค่ะ มันเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวจริง ๆนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ชุดนี้จะมีสารประกอบนะคะ หรือสมุนไพรก็คือตัวโบตันเนี่ยค่ะ ที่มันมาช่วยอะไรคะมาไขให้เราเห็นเลยว่าผิวของเรากระจ่างใส ผิวที่แบบสีไม่สม่ำเสมอนะคะบางคนก็มีเนาะพี่ก็เป็นเนื้อพวกฝ้ากระมันจะช่วยทำให้นะคะ ตรงนี้กระจ่างใสขึ้น แล้วตังกุยค่ะ เราพูดถึงตังกุยกันบ่อยมากเลยนะคะ ตังกุยซึ่งอยู่ในชุดนะคะของ ATOMY Herbal Body Cleanser จะช่วยบรรเทาอาการอักเสบค่ะทำให้ผิวของเรานุ่มชุ่มชื้นขึ้นนะคะ ใครๆก็อยากได้เนาะสัมผัสแล้วรู้สึกแบบสบายใจมากเลยค่ะ แล้วตัวคาโมไมล์เนี่ยค่ะที่เราพูดถึงกันก็ยังอยู่ในชุดนี้เช่นเดียวกันนะคะ มันช่วยต่อต้านการระคายเคืองการอักเสบและการแพ้การคันเนี่ยค่ะนะคะ ต้านพวกแบคทีเรีย หลายคนมากเลยจะมีปัญหาของผิวตรงนี้ ตัวนี้ก็จะมาช่วยในการนะคะเติมเต็มให้ แล้วตัวท้ายสุดที่พี่ว่านอยากจะพูดก็คืออะไรคะ ตัวโสมค่ะ แบบพูดคำว่าโสมแล้วก็รู้สึกเลยถึงพลังงานเนาะค่ะ มันเข้าไปช่วยซ่อมแซมผิวที่เสื่อมสลายนะคะ มันทำให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้นเลือดหมุนเวียนดีขึ้นแล้วให้ความชุ่มชื้น ผิวเราก็จะเปล่งประกายนั่นเองค่ะอ่ะพอมาถึงตอนนี้แล้วก็มาตรงท้ายสุดแล้วนะ เราก็บอกว่าตัวพี่อ้วนเองอยากแชร์ประสบการณ์ว่าพี่อ้วนก็ใช้นะคะ อย่างต่อเนื่องกับชุดนี้ตั้งแต่ทั้งชุดตั้งแต่แชมพู conditioner นะคะ แล้วก็ hair tonic จนถึงตัว Body Cleanser นะคะ ในชุดทั้งหมดเนี่ย ATOMY Herbal Shampoo และ Conditioner เนี่ยมันเป็นราคานะคะ ถ้าเราจะมาดูกันว่าหลังจากที่เราพูดถึงสรรพคุณแล้วอยากใช้แล้วใช่ไหมคะ มาดูที่ราคากันเลยค่ะ ราคาปกตินี่คือ 500 บาทค่ะ ส่วน ATOMY Sang Modern Hair Tonic ค่ะ ราคาปกติอยู่ที่ 500 ค่ะ และตัวท้ายสุดของเรานะคะ ATOMY Herbal Body Cleanser ค่ะ ราคาปกติเราอยู่ที่ 360 ในท้ายสุดนี้นะคะ ความเชื่อมั่นและความสำเร็จจะไม่เกิดขึ้นเลยค่ะ เพราะว่าถ้าทุกๆท่านนะคะ พี่อ้วนมาบอกต่อจากประสบการณ์ชีวิตในการทำงาน อยากให้ทุกคนเข้าใจและได้ข้อมูลและความรู้อย่างแท้จริงนะคะ ทุกท่านนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยได้ใช้สินค้านะคะ อย่าเชื่อพี่อ้วนค่ะ ไปลองใช้ด้วยตัวคุณเองค่ะว่า บริษัทของเราสินค้าซึ่งเป็นหัวใจเนี่ยค่ะ มันมีคุณภาพมีคุณสมบัติที่ดียังไงนะคะ ไปสร้างประสบการณ์การใช้แล้วค่อยไปบอกต่อกับผู้มุ่งหวังค่ะนะคะ พี่อ้วนเชื่อว่าทุกๆคนนะคะ จะประสบความสำเร็จอย่างที่ท่านประธานพูดเสมอค่ะว่า ความดีและความซื่อสัตย์นะคะ คือกลยุทธ์ที่ดีที่สุด ถ้าเราไม่ได้ใช้เลย เราไม่มีความรู้ตรงนี้ เราไม่สามารถจะส่งต่อบอกต่อเขาได้นะคะ ดังนั้นธุรกิจก็จะไม่เกิดขึ้นค่ะพี่อ้วนอยากให้ทุกๆสายงานนะคะทุกๆคนเติบโตไปร่วมกันค่ะ สิ่งหนึ่งเลยนะคะ นั่นคือปาฏิหาริย์มีจริงค่ะ พี่อ้วนเชื่อว่าวันนี้โควิดไม่ใช่ปัญหาของพวกเรานะคะ เพราะเราคือ shopping mall ออนไลน์ที่ใหญ่ของโลก เราจะเดินไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้นะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ เปิดใจด้วยธุรกิจแล้วเปิดความคิดที่จะสำเร็จไปด้วยกัน ขอให้ทุกคนนะคะ ได้มีโอกาสเป็น Imperial Master ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์การใช้แชมพู Herbal Hair Shampoo นะคะ ก่อนหน้าที่ก้อยจะมารู้จัก Herbal Hair Shampoo ของ ATOMY ค่ะ ก้อยจะมีปัญหาในเรื่องของเส้นผมค่ะ ผมชี้ฟูนะคะ ด้วยความที่เป็นคนผมเยอะแล้วก็เส้นใหญ่ค่ะ มีปัญหาหนังศีรษะค่ะ ไม่ค่อยแข็งแรงทำให้เกิดอาการหลุดร่วงของเส้นผมนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มิกิก็จะมาขอแชร์ประสบการณ์นะคะ การใช้ผลิตภัณฑ์ ATOMY Herbal Hair and Body ค่ะ ก่อนหน้านี้มิกิจะมีปัญหานะคะ เป็นคนที่หนังศีรษะมันง่าย แล้วก็ผมลีบแบนค่ะ
แต่พอหลังจากที่ก้อยได้มาลองใช้ผลิตภัณฑ์ Herbal Hair Shampoo ของแบรนด์ ATOMY ค่ะ ปรากฏว่าเส้นผมของก้อยค่ะ ดูดีขึ้นค่ะ แข็งแรงขึ้น หนังศีรษะแข็งแรง พร้อมกับลดอาการหลุดร่วงของเส้นผมได้ดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ผมก็สลวยมากขึ้นด้วยนะคะ ไม่ชี้ฟูแล้วค่ะ
ทีนี้พอมาใช้ ATOMY Herbal Hair and Body Set นี้นะคะ คือหนังศีรษะค่ะ ดูสะอาดขึ้น แล้วก็รังแคหาย พร้อมกันนั้นนะคะ ผมที่เคยลีบแบนจากการที่หนังศีรษะของเราเนี่ยค่ะ มีความมันนะคะ ผมก็จะลีบแบนง่าย ก็คือจะมีวอลลุ่มแล้วก็ฟูขึ้นนะคะ
สวัสดีครับผมสังคมสิงห์บันนะครับวันนี้นะครับจะมา ถ่ายทอดความรู้สึกดีๆในการใช้ผลิตภัณฑ์ของ ATOMY ของเรานะฮะมาเจอตัวแรกที่ผมประทับใจนั่นก็คือเซรั่มนะครับแซงโมดันนะฮะ hair tonic เซรั่มบำรุงเส้นผมนะ ดีมากๆประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมลองใช้ดูนะครับนะฮะแต่ก่อนผมจะมีปัญหาคือหนังศีรษะผมจะแห้งนะครับเพราะว่าทำงานกลางแจ้งนะครับมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยฮะแล้วพอได้มาสัมผัสเซรั่มบำรุงเส้นผมของเราเนี่ยทำให้ปัญหาตรงนี้หายไปนะฮะคลายไปทันทีแล้วก็อาการคันหนังศีรษะก็ผ่อนคลายนะฮะลองใช้ดูนะครับดีมากๆนะครับ
ส่วน body cleanser นะคะของ ATOMY ค่ะที่มิกิใช้อยู่เนี่ยคือโดยปกติแล้วเนี่ยเป็นคนที่ใช้ครีมอาบน้ำอยู่แล้วค่ะใช้สบู่ไม่ได้เพราะผิวแห้งมากๆ
Body Cleanser ของเรานี่ก็ดีมากๆเลยเช่นเดิมครับปัญหาก็คือผมใช้มอเตอร์ไซค์เริ่มแรกในการทำธุรกิจในการทำงานเนี่ยจะเกิดเหงื่อนะฮะแล้วเกิดคันเนื้อคันตัวเนี่ย
ค่ะแต่พอใช้ body cleanser ของ ATOMY ปุ๊บนะคะ คือผิวที่แห้งเนี่ยก็จะดูชุ่มชื้นนะคะแล้วก็ มันอาบแล้วมันรู้สึกสะอาดขึ้นนะคะแล้วถ้าสมมุติว่าปกติแล้วเราใช้โลชั่นทาผิวหรืออะไรต่างๆนะคะปกติแล้วเนี่ยผิวของเราเนี่ยเวลามีเหงื่อมีอะไรมันก็จะมีคราบมันอยู่ที่ผิวกายของเราค่ะแต่พอใช้ ATOMY Body Cleanser ปุ๊บนะคะรู้สึกผิวกายเราอ่ะคือสะอาดทั้งวันเลยค่ะ
แต่พอกลับมาบ้านแล้วได้ใช้นะฮะ body cleanser ของเราอาบน้ำเนี่ยทำให้อาการคันเนี่ยมันผ่อนคลายขึ้นแล้วก็ใช้ไปสักประมาณสัก 2-3 อาทิตย์เนี่ยอาการเนี่ยก็จะค่อยๆหายจางหายไปโดยทันทีนะฮะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆสำหรับ ของเราอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ Body Cleanser นะฮะขอให้ทุกท่านได้ลองสัมผัสดูนะครับว่ามันดีมากน้อยขนาดไหนนะครับ